สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง WiwaWawow TV
สวัสดีค่ะ วาทีวีพี่วาค่ะ
วาค่ะ วันนี้นะคะพวกเราสองคนก็อยู่ที่ร้านตัดผม
ร้านตัดผ มวันนี้พ่อจะมาตัด
มาร้านตัดผมก็ต้องมาตัดผมนะคะวันนี้เราจะมาตัดผมวันนี้นะคะเราก็จะมาตัดผมต้องตัดแล้วเนาะเพราะว่าตอนนี้ผมทุกคนอ่ะยาวมาก โดยเฉพาะของพี่วานะคะพี่วาไม่ได้ตัดกี่ปีแล้วเกือบกี่ปี
ใช่ ไม่ได้ตัดมาปีกว่าๆแล้ว
ใช่จริงๆพี่วาไม่ได้ตัดมาเกือบปีหนึ่งแล้วอะทุกคนยาวมาก
ใช่ ไม่ได้ตัดมาปีหนึ่งแล้ว
อันนี้เหมือนย้อนไปสมัยตอนประถมอะประถมก็คือผมยาวแบบนี้เลย
เมื่อก่อนคือจะไว้ผมยาวแบบนี้มากเลยแต่ว่าแบบไม่ค่อยมาตัด
นะ ส่วนน้องอะเพิ่งตัดไปประมาณต้นปีจำได้ต้นปีนี้แหละ แต่ก็ยาวแล้วเหมือนกันนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาตัดใหม่นะคะ ก็ตัดให้มันสั้นกว่าเดิมด้วยว่ามัดผมก็จะได้แบบสะดวกขึ้นไปโรงเรียนเร็วขึ้นหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้นะคะ
แต่ว่าตอนนี้น้องก็กำลัง
ตัดกำลังสระผมตัดผมอยู่นะคะ
สระผมอยู่
เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะคะว่าน้องว่าตัดจะเป็นยังไงตื่นเต้นมากนะคะ เพราะว่าตอนนี้ผมยาวมากไหนดูผมที่ตัดไป นี่ สั้นมากของวีว่าดูแค่เนี้ย <gasps> Oh my god
หนูชอบสั้นๆ
เดี๋ยวรอดูตอนเป่าค่ะ
แต่ว่าไม่มันไม่ชอบสั้นแบบประมาณเนี้ยประมาณ
อ๋ออันนั้นเป็นแบบผมบ๊อบเลยไง นี่ อันนี้คือวีว่าตื่นเต้นกับการตัดผมสั้นครั้งแรกมากนะคะ เพราะว่าเป็นการตัดผมสั้นครั้งแรกหลังจากที่ไว้ผมมานานมากใช่ไหม
ใช่
อันนี้ไว้ผมมานานมากวีว่าไม่ได้ตัดผมมานานแล้วอะ แล้วแม่จำได้ว่าครั้งที่แล้วแม่เป็นคนตัดให้นะคะทุกคน <laughs> นี่
ว้าว
เป่าแล้ว วันนี้มีคนมาให้กำลังใจด้วยให้คะ อ้าวหันทางนี้ อาซีอาซู เออ
ไปฉีด จะไปหาหมอมาครับ ผมไปหาหมอมาครับโมกลัวกลัว
โอ้ยจะเสร็จแล้ว สวยจังเลย วันนี้ผมสั้นจริง ชอบไหม เดี๋ยวรอดูตอนแบบยืนเสร็จเลย นี่นะคะทุกคน นี่ นี่ว่า นี่อุ้ยมาสาวญี่ปุ่นเลยอ่ะ นี่ อยู่นี่อยู่นี่ ว้าว
ไม่สวย
ต้องสวย บอกเองเลย สวยใช่ไหม เดี๋ยวมันต้องสั้นมากแน่เลยเหรอวะ เป็นไงคะถูกใจไหมคะ สวยไหมคะ คิดว่าตัวเองสวยไหม อยู่แล้วคนอย่างตัวเอง งั้นลุกขึ้นมา
โอ้ยใครอ่ะ
โอ้โห
คนนี้ใครอ่ะ
ไหนดูสิคะเอ้ย
ไม่ไหวเลย
เดี๋ยวหมุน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 ถูกใจถูกใจโอ้ย
ซื้อไหวมาก
พี่ทำอะไรครับ โคชีทำอะไรคร
อืม
ับ ฮะ มารอพี่ตัดผมเหรอครับ จ้าผมพี่โอวาทำอะไรคะ
อืม
ระหว่างรอ
เป็นลูกสาวม้วนผมมา
ใครร้อง ฮะอุตส่าห์สระผมมาใครร้องอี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 
ร้องไม่หยุดเลย
ใครร้องอีอีครับ
ผมร้องไม่หยุดเลย
มีน้อยใครร้องอีอี
เพราะผมอยากออกใช่ไหมครับ
ใครป่วยครับโคชีป่วยโคชีเป็นหวัดครับ
ออกมาไหม นี่พี่วาตัดผมเอ้ยเป่าผมเสร็จแล้วนะคะทุกคนมาเป่าผมนะ ผมยาวมากทุกคนดู ดูโว้ ยาวเกินหลังอีกอะทุกคน นี่ นะคะ นี่เป็นไงบ้างความรู้สึกที่กำลังจะได้ตัดผมแล้วพี่วาว
รู้สึกดีเพราะว่าไม่ได้ตัดมานานแล้ว
จริง ตัดสั้นแค่ไหนนี่อันนี้คือผมนะคะโว้ ยาวมากจ้า นี่เดี๋ยวเราดูว่าต้องแค่ไหน เออดูว่าเนี่ยโอเค นี่อันนี้คือนี่ตลอดเท่านี้นะคะเนี่ยก็คือกำลังพอดีเป็นผมที่ยาวอยู่ จริงนะคะนี่
วีว่าเยอะกว่าไหม
หรือว่าผมมีว่าหนากว่าพี่วาอีก ค่ะสวย ตัดแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเรารอดูตอนเสร็จนะคะทุกคนว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้ก็คือ <laughs> เปลี่ยนผมหลายชั้นเวอร์นี่คือตัดไปแล้วนี่ก็คือสั้นเท่านี้ นี่ตัดเสร็จแล้วว้าวสั้นละจริง สั้นแล้วนะคะ นี่ แต่ว่าอันนี้ก็ยังเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรมันก็คือผมยาวนั่นแหละ มันก็ไม่ได้สั้นแบบขนาดนั้น นี่โอ้ เดี๋ยวทุกคนรอดูตอนเสร็จนะคะว่าจะเป็นยังไง นี่ใกล้ความจริงแล้วค่ะ อันนี้ก็เป่าผมให้แห้งนะคะทุกคนก็เสร็จแล้ว นี่สวยมาก เดี๋ยวดูข้างหลัง นี่นะคะ อ้าว อันนี้หลับไม่ตื่น นี่นะคะหลับแล้วหลับแล้ว ไม่เห็น นี่ไอ้เจ้าอุ้ยเอาหน้าหนีแล้ว <laughs> ไปไหนแล้ว ไปเปลี่ยนสียางใหม่
ไหนดูซิให้คนดูดูซิสีอะไรคะ
สีจริงๆเลือกสีชมพูแต่
เอ้ยเอ้ยเหมือนเห็นแล้วนะหยีหยีหยีดิหยีดิ
มันเหมือนสีม่วง
ชมพูเออ
อ้าวแต่หนูดูเองมัน
แต่มันเหมือนม่วงแต่มันเหมือนม่วงจริง
ไม่เหมือนสีม่วง แต่ที่หนูเลือกมันชมพูมากเลยนะ
เหรอ
แล้วก็มาตัดผม
น้องโคชิไปหาหมอมาตอนนี้หลับแล้ว วาวาตัดคนสุดท้ายเหรอคะ จะตัดแค่ไหนคะวันนี้
เอา ตัดนิดเดียว
ไหนตรงไหน
แค่นี้พอ เพราะไม่ชอบผมสั้นชอบผมยาว ไม่จริงๆมันจะมีแบบว่าที่ตัด layer ค้างไว้ทุกคนมันสั้นมากเดี๋ยวให้ดู นี่มันสั้นแบบสั้นแค่นี้เองป่ะ เนี่ยดูมันสั้นแค่นี้เองอ่ะ ก็เลยว่าจะตัดให้มันแบบประมาณนี้ก็พอ
พี่วาว ส่วนน้องวีว่าทำอะไรคะ
เล่นเกม
เล่นเกมเกมอะไรคะ ไหนให้คนดูดูหน่อยสิ ไหน ไหนเกมอะไรคะ เกมอาหารเหรอคะ
ใช่
อ๋อ มีใครเล่นเกมนี้บ้าง สนุกไหมคะเกมเนี้ย
สนุก
ค่ะเป็นกุ๊กเหรอลูกเป็นเชฟ
ใช่
อืมเราก็ happy กับการตัดผม
นี่ตัดเสร็จแล้วนะคะทุกคน
เสร็จแล้วทุกคนเป็นไงน่ารักไหมคือรู้สึกแบบชินกับผมยาวไปแล้วทุกคนพอผมสั้นแล้วแบบไม่ค่อยชินเท่าไหร่เลยอ่ะ วีว่าพี่ว่าตัดผมแล้วน่ารักไหม ดูเราทำได้ทุกคนแล้วเอาผมมาโชว์แล้วเราผมยาวผมสั้นมากกว่ากัน เดี๋ยว นี่สองสามนี่ทุกคนระหว่างพี่วาวกับวีว่าใครน่ารักกว่ากัน แน่นอนว่าต้องเป็นพี่วาวเว้ยเว้ย ทุกคนเดี๋ยวไปรอดูกันนะว่าน้องวาจะเข้าแก๊งผมสั้นแบบพวกเราสองคนหรือเปล่า แต่ก็อาจจะไม่หรอกมั้งทุกคนเพราะว่าน้องวาผมสั้นอยู่แล้วเพราะว่าไปตัดผมมาก่อนตอนเมื่อต้นปี
อุ๊ย อย่างนี้วีว่าจะมัดปอมเหมือนเดิมได้ไหมอ่ะ
เออนั่นดิปกติทำแต่ผมปลอมนี่นะ ทำไมอ่ะ ก็เดี๋ยวเวลาถ่ายคลิปวีว่าก็จะมัดแกะไปอย่างนี้แล้วก็ไปถ่ายคลิปเป็นแฮร์รี่ควีน น่ารักเดี๋ยวทุกคนไปรอว่าสระผมเสร็จแล้วก็ตัดผมกัน วีว่ามีอะไรให้ดูด้วยเร็วเร็วเร็ว เอาไปยืนบังทำไมเรา เอ้ยอุ้ยเอ้ยน้องตื่นแล้ว ไหนพี่วาทำอะไรอยู่
สระผม
นี่วาวากำลังสระผมอยู่
น้องขึ้นไปได้ไง น้องขึ้นไปได้ไง
เอ้าก็อุ้มขึ้นไปสิจ๊ะโอ้ย น้องน่าจะกระโดดขึ้นไปเองแหละมั้งเป็นจิงโจ้ เหมือนโคโรใช่ไหม
ใช่
โคโรเป็นจิงโจ้กระโดด นี่สระผมเสร็จแล้วจะตัดผมแล้วเป็นไง ตื่นเต้นไหม อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไหนว่าจะตัดแบบไหน จะตัดสั้นไหมหรือว่าอะไร
ไม่ ไม่ชอบตัดสั้น
จะตัดแบบไหน ตัดแล้ว
แค่นี้ก่อนถ้ามันยังยาวไปก็ดึงได้ถ้าสั้นเลยมันยาก
ได้ดูนะเดี๋ยวค่อยเอา โอ้
ผมมีผลนะลูก จะขี้เหร่หรือสวยเนี่ยดูโพชีในหน้าลูกเลย อันนั้นหมาแม่
เราเทียบหมากับคนเหรอ ดูผมข้างหลังดีกว่า ก็ไม่ค่อยต่างจากเดิมมากเท่าไหร่ทุกคน ตอนใดเสร็จต้องดูก่อนใช่ไหมว่าตัดสั้นอีกเปล่า
อ๋อ ใช่ใช่ถ้ามันแบบว่ายาวไปก็เดี๋ยวตัดอีกรอบนึง
โอเค เดี๋ยวรอดูตอนใดเสร็จแล้วทุกคน ใกล้เสร็จแล้วทุกคน
ตัดมันไม่ได้ตัดนะ
ตัดเหมือนไม่ได้ตัดเลยทุกคนแม่บอก
แต่มันก็ดูว่าสั้นลง
เฮ้ยแต่ว่ามันก็ดูว่าสั้นลงอยู่นะ จะตัดเพิ่มเมื่อวานหรือว่าไม่
สวยขึ้นเพราะว่าพอเอา layer เดิมมันยาวใช่ไหมแต่ตอนนี้มันก็ดูดีขึ้นแล้ว
อ๋อก็คือวาวเท่านี้ทุกคนไม่ตัดเพิ่มแล้ว
นี่
ดูข้างหลังดีกว่า
โอ้เลือกเองทุกอย่าง
นี่หนีผมสี เข้าใกล้ความจริงแล้วใช่ไหมวะใกล้เสร็จแล้ว
นี่ตัดเสร็จแล้วทุกคน
ไหนหมุนหมุนหมุน เอ๊
รู้สึกดีมากที่ได้ตัดผมแล้วนะคะทุกคนเพราะรู้สึกว่าคือจริงๆเมื่อวานก็คือสระผมไปนั่นแหละแต่ว่าพอได้ตัดผมแล้วผมมันแบบเบาขึ้นอ่ะเข้าใจปะ
ใช่คือทุกคนเอาจริงๆนะตัดผมแล้วผมเบาขึ้นจริงๆนะ
เหมือนตัดนิดเดียวนะแต่มันก็เยอะอยู่นะ
ใช่
แต่อันนั้นคือผมที่ตัด
ทุกคนดูสภาพ
ไม่อันนี้คือผมเขาที่ตัด
อ๋ออันนี้คือของวาส่วนทั้งหมดกองนี้คือของพี่วากับว่ารวมกัน
ใช่ จริงนะคะ
มันเยอะมาก
เสร็จแล้ว
ไหนว่าชมพี่วาพี่วาตัดผมแล้วเป็นไงบ้าง ทำไมตอนตอบพี่ไม่เห็นเป็นตอบอย่างนี้บ้างเลย
ตอนเมื่อเช้าที่ผมแบบหยิกๆทุเรศทุเรศแบบสวยมาก
พี่ว่าไม่น่าเชื่อถือได้น่าจะเล่นเกมแล้วก็ตอบส่งๆอย่างนั้นแหละ
สวยสวย
แล้วเดี๋ยวเราก็รอแม่สระผมแล้วเราก็
ทำแล้วก็เสร็จ
ไปกินข้าวกัน
<laughs>
ทุกคนคือวีว่านั่งอยู่นี้ว่าบ่นไปหลายนาทีแล้วว่าหิวข้าว อยากกินอะไรนะอยากกินอะไรนะ
หมูปิ้ง โอ้ หมูปิ้งตอน2 ทุ่ม
<laughs> ตอนนี้ ใครเขาจะขายเธอกันละจ๊ะ
นี่ต้องตรงนี้ นี่ของแม่ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคน
เย้
เดี๋ยวต่อไป
เฮ้ยวายาวสุดเลยนี่หว่า
ใช่เดี๋ยวต่อไปเอาไปรอคุณแม่สระผมนะคะจะได้ไปกินข้าวกัน
เย้
ฉันมีเพียงอมยิ้ม มอบให้เธอเป็นสัญญาแทนใจ อยากให้เรา ลองมาคบกัน เพียงแค่เธอเปิดใจ